วันนี้จะมาชงกาแฟด้วยเครื่องชง Romola Prime 1นะคะก็เป็นเมนูเย็นสูตรแก้ว 16 ออนซ์ก่อนวันนี้ กาแฟเย็นใช้ประมาณ 18-20 กรัม เอสเปรสโซ่เย็นเราใช้น้ำกาแฟ 4 ออนซ์ค่ะ ใส่นมผสม 1.5 ใส่กาแฟตามลงไปเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวป้าเล็กไปใส่น้ำแข็ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอสเปรสโซ่เย็น อเมริกาโน่เย็น กาแฟ 2 ช็อตเหมือนกันนะคะ เอาน้ำกาแฟ 3 ออนซ์ ตักน้ำแข็งรอได้เลยค่ะ น้ำเปล่า เติมให้ครบ 6 ออนซ์ เทได้เลย เราไม่ต้องคนก็ได้ เสร็จแล้วเราก็คนคนให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คาปูทำกาแฟ 2 ช็อต ดึงน้ำกาแฟมา 3 ออนซ์ ใส่นมผสม 1.5 เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำแข็ง ใส่มาเลย นี่โบ๊ะลงมาเลยค่ะ เป็นไงคะ คาปูชิโน่เย็น ลาเต้เย็นนะคะ ลาเต้เย็นก็ใช้กาแฟ 2 ช็อต ดึงน้ำกาแฟมา 2 ออนซ์ นมผสม 1.5 นั่นเอง ใส่ด้วย เราจะใส่นมสดไปประมาณ 2 ออนซ์ครึ่ง เราได้เติมน้ำแข็งมาเรียบร้อยแล้ว เราก็คนคนคนให้เข้ากัน ลาเต้เย็นของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ มอคค่า เย้ใช้กาแฟ 2 ช็อต แต่ว่าดึงน้ำกาแฟมา 3 ออนซ์ เราก็จะใส่โกโก้ผสม 1 ออนซ์ครึ่ง นมผสมครึ่งออนซ์ 0.5 คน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 ให้เข้ากัน ใส่น้ำแข็งให้เต็ม top หน้าด้วยนมสด top หน้าไป เสร็จเรียบร้อยแล้วครบทั้ง 5 เมนูแล้ว